หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายนะ จอมขมังเวทนะพ่อมดหมอผี นะหรือว่าร่างทรงก็ตามนะจอมขมังเวททั้งหลาย สิ่งใดก็ตามนะที่ยังคอยใช้พิญญาอิทธิฤทธิเดช คาถาอาคมเวทมนต์คุณไสยมนต์ดำทั้งหลายนะในการกลั่นแกล้งรังแก นะในการกดดันเหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะในการ พยายามจะทำร้ายทำลายผู้โปรดนะในทุกวิถีทางหรือการใช้ยาวิถีในการปั่นจิตปั่นใจ นะหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่นอกวัดในวัดก็ตามนะใช้ในการ กดขี่กดดันนะข่มเหงรังแกทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่มีต่อเหล่าผู้โปรดทั้งหลาย นะกรรมใดๆก็ตามนะที่หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันทั้งหมดทั้งสิ้น ได้เคยกระทำกับพระศาสนากับพระธรรม กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะไม่ว่าจะภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตาม นะจนก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสว นะของเหล่าผู้โปรดและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้วิบากกรรมเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนะ ที่ยังดื้อรั้นดื้อดึงอยู่ในทุกๆภาคส่วน ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังในตัวมันเองนะเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานทั้งทางกายทางใจ อย่างถึงที่สุดนะกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความคลุ้มคลั่งความฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะให้แก่หมู่เหล่า ซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารนะตลอดถึงบริวารที่พ่วงพันกันทั้งหลายนะไม่ว่าจะภาคทิพย์ภาคหยาบ ให้มีส่วนในการสะกดนี้โดยทั่วกันนะไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส